รักพี่ที่ใจหรือรักที่เงิน ถ้ารักที่เงินก็เชิญน้องไปที่อื่น พี่นี้มีเพียงหัวใจ ไม่มีเงินให้เป็นหมื่นขอให้สามชื่นเข้าใจเข้าใจ สวัสดีครับพี่น้องครับมื่อนี้พา เอฟ ซี ครับมานะครับกลางทงกลางทางมาเมืองสวนบัก แตงครับบักแตงครับพี่น้อง ว่าจีดกซ้ำใด <coughs> นะครับ เอา ครับจิบพันไปกับพี่น้องมึงบักทั่วครับอันนี้มึงบักแตงครับ ย้ำนะครับอันนี้บักแตงนี่บักแตง บักแตงล้านบักแตง ข้างครับผมนี่มันหน่วยครับผมอุ้ยมันเลย เอฟ ซี มันเลยครับผม ครับกองอิเลียอยู่ครับ หลายอิเลียครับเป็นคูปอง มึงเอาครับผมนี่นะครับเอา พี่น้องอยู่ไก่เด้ออยู่ไก่ครับพี่น้องอยู่ในเขต บ้านหนองเมกดงไม้แพงเงินเขตตำบลทุ่งศรีเมืองสุวรรณร้อยเอ็ดพี่น้องอยากได้บักแตงปลอดสาร นี่ครับมาครับมาใสครับผมสิบอกมองครับผม มึงครับนี่มันเอฟซีมึงครับผม มึงนี่แหละครับ มีคูปองครับหน่วยตั้งดินกากใสครับผมก็ต้องเป็นหน่วยหน่อยครับผม หลายเลยครับโอ้ยบักแตงเลยจังยุดต่ำเลยพี่น้อง มึงนี่แหละครับแล้วโอ้ย ครับ กองเอเลียอยู่ แล้วคนก็ว่าเป็นน้ำดินแล้วคนก็ว่าเป็นน้ำผู้ปลูก อ่านะครับ
มองพุ่นข้างหลัง
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
อืมสุภาพไปปุ้ง
รู้รู้รู้เอาดูนี่
แต่ข้าไม่คุดหนู
ครับครับเนี่ยเอา เอางั้นไปดูไปพอ ครับเดี๋ยวพี่น้องเมื่อแล้วครับ เอ่อหนึ่งสอง สามสี่ นะครับ สี่แถวครับ บักตัวสามแถวบักแตงสี่แถว นะครับปลอดสารพิษ นะครับปลอดสาร เรียกว่าปลอดสารมีตานะครับฮอร์โมนบำรุงก็บ่ถือว่าสารพิษนะครับ ถือว่าธรรมดา บักทั่วนะครับกำลังสี กำลังสีเป็นดอกนะครับ บักแตงพี่น้องบักแตงนี่แหละครับ เป็นเกือบคู่คอครับ นะครับงามอีหลีกับผมงามอีหลีมึงไงล่ะ หน่วยตั้งดินอยู่ครับ เอฟซีมึงก็แล้วกันครับผมครับ หน่วยตั้งดินอยู่ นี่นะครับ เมื่อรถพี่น้อง โอ้ นี่ไหนลูกไหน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  โอ้โหใหญ่มากใช่ไหม ป้าที่เห็นป่ะพี่น้องมันแหละครับ เป็นเกือบกู้คอครับ อยู่นี่หาแถวบักทั่วสามบักไอ้แตงหาแถวครับผมเนี่ยนะครับ นี่แหละครับเพิ่นว่าไม่มีเอ่อ บ่มีความจนในหมู่คนขยันครับพี่น้องเอานะครับ สำหรับบักทั่วมองนี้เนาะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของคุณ
สวัสดี
พอคำมีพอดีย่อยร่ำบันกระย่อมนี่พี่น้องเด้ออยากได้นะครับ ช่วงนี้เพิ่นเจ็บขายมือเช้านี่ประมาณสอบปุ๋ยหนึ่งพะนะ ครับ เจ็บขายมือเช้านี่เบาซื้อครับพี่น้องนี่นี่ครับ เพิ่นเจ็บประมาณจัก สี่สิบกว่า กว่าต้นนี่แหละครับไปว่าได้ได้เกือบสอบปุ๋ยพะนะ
มาด้วย
มึงกับผมนี่นะครับ งามบ่ครับงามบ่ครับงามไม่ดีครับงามไม่ดีนี่ครับถั่วท่านเป็นหน่วยนะครับ พี่น้องอยากได้ก็มานะครับ มาหาเพิ่นมา มาซื้อเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับ ผักบุ้งกามีครับบุ้ยครับ ผักบุ้งผักบัวเนี่ยนะครับเพิ่นว่า เศรษฐกิจพอเพียง เพิ่นว่าหันบ่ขี้ข้านก็พอได้อยากได้กินพอได้ขาย พอได้เงินให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนพอได้ค่าน้ำประปาครับแต่ว่าน้ำประปาเพิ่นเอาออกจากสากับพี่น้องนี่ครับสาเพิ่น นี่ครับมึงครับนี่ครับ เพิ่นสูบขึ้นจากสานี่ครับใส่บ่ได้ใส่ไฟฟ้าเนาะนะครับใส่เครื่องสูบน้ำสูบสูบขึ้นมาจากสาเนาะ จากสานะครับสูบขึ้นมา หด นะครับ นี่นะครับพี่น้องเพิ่นว่าความขยันความหมั่นเพียร แล้วขันอยู่ไสหาเฮาขยันนะครับอยู่ในภูเขาอยู่ใน ทะเลทรายอยู่กลางทะเลกับบ่อดตายได้ครับ ถ้าขยันอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะครับไม่อดนะครับถ้าบ่ขยันอยู่ไสก็ลำบากอยู่ยาก นะครับเพิ่นว่าความขยันความอดทน ความพยายามอยู่ไสนะครับ เฮาอยู่ได้เพิ่นว่าบ่ขี้คร้าน นะครับบ่ขี้คร้าน บ่ย่านเสียเวลาไหนดูสิดูนี่ไง
กำลังไง
นี่นัว นี่ครับ เอฟ ซี มึงครับผมนี่นะครับ หลายอีหลีนะครับบ้านผมบ่เล่นนะครับนี่มึง เอาน้องมาปลาเปิดหน่อยสิเปิดเบาๆสิ นี่ไหนแม่เปิดลงเปิดดูน้องปลาเปิดเปิดดูเปิดเบาๆสิลูก เปิดดู
นี่ค่ะ
นี่ไงเห็นไหมลูกนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมโน่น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 
นู่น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 
เยอะมากใช่ไหม
ใช่
เยอะมากนู่นครับ โอ้คุณครับอ่านี่ครับหลายอีหลีครับหลายอีหลี เออหลายอีหลีหลายแห้ง พี่น้องปลอดสาร เพิ่นว่าปลูกเตียงปลูกอยู่กลางทงกลางทางนี่ครับ ครับหน่วยใหญ่ นะผมปลูกอยู่รอเฮือนบ่อยเป็นหน่วยครับบักตัวผมก็หลายอยู่ครับบักตัวผมจะซื้อกำลังเป็นเต็มอยู่ครับอืม นี่แหละครับเพื่อนว่าครับประการแรกก็คือนะครับหนึ่งเขาได้ออกกำลังกายสองนะครับ เอาหลักๆนะครับ เขาได้กิน บ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ ของซูเมอร์นี่นะครับซื้อ
นี่พ่อ
สี่สิบนะครับห้าสิบบาทก็ยังอิ่มนะครับ นี่ กำลังเป็นดอกแค่ไหมลูกโอเคครับโอเคนะ นั่นไง นั่นละโอเคอ่ะนี่นะครับบักถั่วกำลังเป็นดอกกำลังที่เป็นดอกเนาะครับเนาะอ่ะ ครับ ย้ำอีกครั้งเนาะ เป็นว่าหันบ่ขี้ข้าน บ่ย่านเสียเวลา นะครับ เข้ามาปลูกก็ได้กินครับลงทุนบ่กี่บาทกับมันนะครับ อันลักตั้งสักลากอยู่นี่ครับไปหาตัดเอาน้ำ เชียงหัวน้ำป้าแท้กันนะครับไม่เสียวนี่ครับน้ำหน้าเจ้าของนี่แหละครับบ่เป็นหน้าผู้อื่นดอกก็เอามาเฮ็ดนะครับ อย่าเอาไม้ยูคาครับ มันบ่จับให้เอาไม้เสียว ไม้หัวริงครับไม้ไฟน้ำกันจะได้ครับผม มันจังจับดีครับนี่มือครับผมนี่ มือครับเพิ่งเอาพี่น้อง
ป้าบักแตงเนี่ย
ครับนี่ครับงามอีหลี
พ่อเปาเจอบักแตง
เออ ใช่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 เออ นี่เห็นไหมครับมึงรถ นี่นะครับเอา ครับ เยี่ยมนี่ให้พี่น้องเนี่ยเมืองกันแล้วกันเนาะบางคนก็ถามมาว่าอังย้ำนะครับ เป็นของคุณพ่อคำมีคุณพ่อยี่ดีย้อยร่ำบรรดมพยอม นะครับ ไปกำลังปลูกนะครับ เอาครับลืมอีกป้าหนึ่งครับ บอกว่าท่านเมิดเหลือน้อยเดียวนี่ครับ เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นครับอีกไม่เกินสามสิบวันครับ นี่ครับ บักแตงโมครับบักแตงโมนี่ครับนี่นะครับ บักแตงโมอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งไร่ครับผมนี่นะครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งไร่ หันเป็นหน่วย อุดมสมบูรณ์เพราะว่าขายได้นะครับยากี่ไร่หมื่นหนึ่งบาทนะครับหนึ่งหมื่นบาทครับผมกับท่านโทษครับหนึ่งหมื่นบาทขายได้แท้แน่นอน ครับบักแตงปลอดสารสุก กินแล้วปลอดสารครับว่ามียาฉีดได้แรงนะครับเต็มที่กับฮอร์โมน นะครับ ไปไว้อยู่ไกลบ้านปลูกอยากปลูกกินเนาะครับเอา เอาทำนี่ละพี่น้อง ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย
พ่อบ่ทันเบิดยังเหลือบักแตงอีกที่เดียว
เอามาลงมา มาหนูหนูหนูนี่มามายืนตรงนี้พ่อจะพ่อจะปิดหน้าไหนไหนไหนตรงไหน ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน ไหนไหน
นี่
นี่ไงโอ้นี่ไงนี่เออน้องมาปาง มันเยอะมากเลยนี่เห็นไหมนี่เออพ่อดูเออพ่อพ่อพ่ออย่าอย่ามาเสียอย่าเสียไม่ได้ลูกน่าจะขาด มันเยอะมากเออมันมีอยู่ทุกข้อเลยนะครับ มีทุกข้อพี่น้องเลยดกกระดกนะครับ เพิ่นว่าเจ็บบ่หลายหรอลุงเพิ่นว่าเจ็บเป็น
จะบอกให้ว่าตรงไหนที่มีใบใบไม้รกๆมันจะมีแตงเยอะนะคะ
นะคะอ่า
นี่ค่ะ
อันนี้ค่ะอันนั้นไหนดูมามาฟังเมื่อกี้หน่อยสิไหนไหนดูตัวไหนตัวไหนตัวไหนไหนไหนดูที่นี่นี่ตัวนี้ไหมนี่ตัวนี้จับตัวนี้ลูก จับตัวนี้เออไหนตัวนี้ไหนอ่า โอเคนะคะ นี่ป้ามือหน่อยมือมือมือด้วยมือด้วย อ่าโอเคนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะค่ะ